สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ หรือใครที่พรุ่งนี้มีสอบก็ ขออนุญาตให้ไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะนาน แน่ๆเลยหรือเปล่า ตอนนี้ อีก เอ่อ เจ็ดนาทีหรือแปดนาทีเนาะ น่าจะเจ็ดนาที ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ คิดถึง Pakwan เนาะคิดถึงเหมือนกันนะ ไม่เจอกันแป๊บเดียวเอง แต่ก็คิดถึงมากๆนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้ Pakwan มีตุ๊กตาตัวใหม่มาแนะนำ สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอะไรก็ไม่รู้ ช่วยตั้งชื่อให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เพิ่งถึงห้องค่ะก็เลยมาช้า ขอโทษนะ ให้อภัยได้เปล่า ให้อภัยเขานะ <laughs> ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่สวัสดีค่ะ อ้าวหายไปสิบคน เออ ชื่อน้องเหลืองเหรอ ไม่เหลืองนะ น้องเขียวเขียว ออกเขียวเขียวอะ ว้ายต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 าย อืม อืม ชื่อผักหวานนะ ไม่น่าจะหวาน ให้อภัยละค่ะ น่ารักที่สุดเลย น้องเป็นผู้ชายผู้หญิงเหรอ น้องมีโบอ่ะ น้องจะเป็นผู้ชาย น้องบิงซู ชื่อบิงซูแล้วคิดถึงน้องวิวเลยอะ เออ บิงซูไหม ดูเป็นก้อนๆดิ เฮ้ย โมจิละกัน ดีเปล่า เออ บิงซูไม่ก็ บิงซูไม่ก็โมจิแหละ <laughs> คิดถึงน้องบิวเลยอะเอ้ย คิดถึงน้องวิวเลย เออ สวัสดีค่ะสามบี อ๋อ น้องน้ำแข็งใสเหรอ ไม่ใสเลยนะ เขียวอึ่งลึงเลยเนี่ย จิ๊บจิ๊บหรอ ไม่เอาอ่ะ ชื่อ member มือนี้สอดแจ้งบอกครับ สอดแจ้งดีไหมอ่ะ ไม่สอดแจ้งหรอก เดี๋ยวก็โดนว่ากันพอดี แล้วคนก็จะมาว่า Pakwan นะคะ ว้าย หลุดอีกแล้ว นอนกี่ทุ่มก็คือ Pakwan พึ่ง Pakwan พึ่งมาจาก theater ค่ะ ก็มาให้เร็วที่สุด ไกลเหลือเกิน แล้วก็รถติดด้วย เอ้ย รู้ได้ยังไงว่าวันนี้ Pakwan ไปซื้อน้ำแข็งใส ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ได้ยังไงวันนี้ Pakwan ซื้อน้ำแข็งใส บอกมาซะดีๆนะ ไม่เหลืองอ่อยน้องไม่เหลืองอ่อยนะ ชื่อหวานอ่อยไหม ก็ ผักอะไรนะ ผักหวานหวานอะไรนะ หวานอ่อย ใช่ไหม ชื่อหวานอ่อยไหม ถ้าโมจิก็แบบ ก็ก็นึกถึงน้องวิวเลยอะ เมื่อวานไปเชียร์ที่งานเกมมา จริงเปล่า ไม่เห็นได้ยินชื่อเลย อะไรนะ ผักอะไรนะ <laughs> เขียวอือ โอ้ย หลุดเก่ง หลุดจังเลย ขอร้อง ก็คือหลุดบ่อยมากๆ ทำยังไงดีทุกคน อืม ก็คือต้องชาร์จแบตไปด้วยนะคะ พระอุ๋งเหรอ ไม่เอาเขิน วันนี้หนูคุยกับพี่ออนคำแรกแบบ ไม่เอาแล้วค่ะ ขอลานะคะ ไม่ ไม่ได้บินเมื่อกี้คือแบบโทรศัพท์แล้วแบบ ลอยไปเลย พอขวัญของแท้ต้อง นอนดึกจ้า จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว ดันเก่ง ค้าง ค้างจริงเหรอ ใช่ มือถือร่วง ร้องไห้แล้ว ชื่ออะไรดีอะสรุป หวานอ่อยละกัน ชื่อแปลกดี คือมันมีน้องฉลามตัวนั้นจำได้ไหมคะที่ Pakwan ถามว่าเอาดีไหมอะ คือ Pakwan ก็ไม่ได้หิ้วน้องกลับบ้าน ซึ่งแบบว่าวันนั้นอะ เลิกงานปั๊บ ก็รู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็อยากกลับบ้าน ดูอีกแล้ว ขอร้อง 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 ขอร้องอะนาย รักเราหน่อยได้ไหม หมายถึงพี่ๆอะค่ะ รัก Pakwan หน่อยได้ไหม ไม่ได้บินนะ จะดันอีกออกอีกป่ะ ก็ดันนะจริงๆ คือตอนนี้ก็ยังดันอยู่ อ๋อช่างมันเถอะแล้วเราจะดึงออกเลยแล้วกัน อ่ะ เราจะตั้งกัน ถือไปก่อนนะคะ เออ อยู่ข้างหลังอีก เอาเข้าไป สวัสดีจ้า โอ้ยน้องขาตั้งไม่ดีเลยอ่ะ ขาตั้งไม่รักหนูแล้ว เศร้า ขาตั้งมันไม่ล็อกไงมันไม่ล็อกโทรศัพท์ จะลองให้ ทำไงดี เอาสายชาร์จไว้ในกระดาษทิชชู่แล้วกัน ตรงแกลนทิชชู่นะคะทุกคน มันคือวิธีช่วยอย่างหนึ่ง เอาสายชาร์จเข้าไปในแกลนใช่ไหม แล้วเราก็ อย่างนี้ เอามา แล้วก็ โอ๊ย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  นี่นะคะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เสียบ ที่ ตูดของ โทรศัพท์ แล้วเราก็ไปพิงกับกำแพงค่ะ อ่า เป็นวิธีแก้ที่ดี ถ้ามีใครสั่นก็คือล้มคว่ำไปเลย สุดยอด ไปเลยเก้ เอ้ย บินเป้า ไม่บินแล้วใช่ปะ วนอะไรอ่ะ วนอะไรหรอ สรุปมันบินหรอ